กรมทรัพยากรธรณี เสนอ ศูนย์วิจัยทรัพยากรแร่และหินจังหวัดระยอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จังหวัดระยองนั้นเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งการเรียนรู้เป็นจำนวนมาก กรมทรัพยากรธรณีจึงได้จัดตั้งศูนย์วิจัยทรัพยากรแร่และหินจังหวัดระยองขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมในการเรียนรู้ด้านธรณีวิทยา ด้านแร่หินซากดึกดำบรรพ์และธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมต่างๆ ค่ะ
ศูนย์วิจัยทรัพยากรแร่และหินจังหวัดระยอง ตั้งอยู่ที่หมู่สามตำบลแกลงกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยอง มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่ เริ่มแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กรมทรัพยากรธรณีได้ก่อสร้างอาคารสำนักงานโครงการสำรวจแร่นอกชายฝั่งทะเลอ่าวไทย เพื่อเป็นสำนักงานในการสำรวจแร่บริเวณอ่าวไทย ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กรมทรัพยากรธรณีได้มีการก่อสร้างอาคารเพิ่มขึ้นจำนวนสามหลัง ประกอบด้วยอาคารคลังตัวอย่างแร่และหิน เพื่อใช้เก็บตัวอย่างหินและแร่ที่ได้จากการสำรวจธรณีวิทยา แหล่งแร่ อาคารเตาเผาอุณหภูมิสูงที่ใช้สำหรับงานวิจัย การเพิ่มคุณภาพพลอยทับทิมและแซฟไฟร์ด้วยกรรมวิธีการใช้ความร้อน และอาคารนิทรรศการ จากการที่กรมทรัพยากรธรณีมีหน้าที่ในการศึกษาวิจัยค้นคว้าด้านธรณีวิทยาของประเทศ จึงได้มีการเก็บรวบรวมตัวอย่างแร่และหินชนิดต่างๆทั่วประเทศเป็นจำนวนมากดังนั้นกรมทรัพยากรธรณีจึงเล็งเห็นความสำคัญและคุณค่าของตัวอย่างแร่และหิน ตลอดจนซากดึกดำบรรพ์ที่ได้รวบรวมไว้ จึงจัดทำศูนย์ศึกษาวิจัยทรัพยากรแร่และหินจังหวัดระยองแห่งนี้ เป็นพิพิธภัณฑ์ทางธรณีวิทยา ที่เน้นในเรื่องการจัดแสดงตัวอย่างแร่และหิน ซากดึกดำบรรพ์รวมทั้งการจัดแสดงเกี่ยวกับแร่ พลังงาน ปิโตรเลียม และน้ำบาดาล เพื่อเป็นสถานที่เผยแพร่ความรู้ทางธรณีวิทยาด้านต่างๆ ให้กับนักเรียนนักศึกษาบุคลากรทางการศึกษาและประชาชน รวมถึงนักท่องเที่ยวทั่วไป ปัจจุบันจะแสดงเป็นสองส่วนประกอบด้วย ส่วนจัดแสดงในห้องนิทรรศการ และส่วนจัดแสดงภายนอกอาคาร ส่วนจัดแสดงในห้องนิทรรศการประกอบด้วย การจัดแสดงตัวอย่างแร่และหินชนิดต่างๆ มีสื่อมัลติมีเดียประกอบคำบรรยาย แบบจำลองซากดึกดำบรรพ์ชนิดต่างๆ และโปสเตอร์ให้ความรู้หลายเรื่องได้แก่ การกำเนิดโลก โครงสร้างของโลกการเคลื่อนไหวตัวของเปลือกโลก การกำเนิดหิน วัฏจักรของหิน ชนิดของหิน การใช้ประโยชน์ของหิน ชนิดของหินตามอายุกาลทางธรณีวิทยา การเกิดแร่ คุณสมบัติของแร่ ชนิดของแร่ การใช้ประโยชน์ของแร่ การสำรวจแร่ น้ำบาดาล ปิโตรเลียม และถ่านหิน ซากดึกดำบรรพ์ และแบบจำลองซากไดโนเสาร์ขนาดเท่าของจริง แหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมและพิบัติภัย ส่วนจัดแสดงนอกอาคาร เป็นสวนหินจัดแสดงหินในยุคต่างๆ ตั้งแต่ยุคพรีแคมเบรียนอายุประมาณ สี่พันหกร้อย ถึง ห้าร้อยห้าสิบ ล้านปี ถึงหินยุคเทอร์เชียรีอายุ หกสิบห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านปี มีแบบจำลองไดโนเสาร์ขนาดเท่าของจริงได้แก่ ภูเวียงโกซอรัสซิรินทอเน่ สยามโมทารานัสอีสานเอนซิส และสเตโกซอรัส
ศูนย์วิจัยทรัพยากรแร่และหินจังหวัดระยอง นับว่าเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งใหม่ของจังหวัด ที่มีคุณค่าทางการศึกษา และมีประโยชน์สำหรับนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไป ที่จะได้เรียนรู้ด้านธรณีวิทยา สิ่งแวดล้อมธรณีพิบัติภัย ซึ่งนับว่ามีประโยชน์มาก ในอนาคต ศูนย์วิจัยทรัพยากรแร่และหินจังหวัดระยอง จะพัฒนาให้เป็นแหล่งรวบรวมจัดเก็บ จัดแสดงตัวอย่างแร่และหินทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่น่าสนใจเพื่อเป็นแหล่งศึกษาวิจัยค้นคว้า และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีมาตรฐานที่สำคัญของประเทศต่อไปครับ
ในนามของเทศบาลตำบลแกลงกระเฉดโดยนายกเทศมนตรี นายสุรพลอินทประเสริฐ และกับผมนายพลัดตั้งแต่ง ขอเรียนเชิญหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เข้าเยี่ยมชมศูนย์วิจัยทรัพยากรแร่และหิน
ศูนย์วิจัยทรัพยากรแร่และหินจังหวัดระยอง เปิดให้บริการและเข้าเยี่ยมชมได้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีในวันอังคารถึงวันอาทิตย์ หยุดทุกวันจันทร์ ยกเว้นวันจันทร์ที่ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดให้บริการตามปกติ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ สาม แปด หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หก และ ศูนย์ สาม แปด หก สี่ เจ็ด ห้า หก เก้า ครับ
กรมทรัพยากรธรณีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ศูนย์วิจัยทรัพยากรแร่และหินจังหวัดระยอง จะเป็นแหล่งศูนย์รวมการเรียนรู้เชิงธรณีวิทยาที่มีคุณค่า และแหล่งการเรียนรู้เชิงวิชาการที่น่าไปสัมผัสค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ